สวัสดีจ้าพี่น้องพามาเบิ่งบักเล็บแมว บักเล็บแมวฝรั่ง ปุ้ยผู้เจ้าเบิ่ง บักเล็บแมวฝรั่ง แดงคักเต็มต้น เบิ่ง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  พู้นน่ะ สวนพ่อปู่ข่อย คักบ่ผู้เจ้าเบิ่ง โอ้ยมันอันมันย้อนแสง พู้นน่ะ บักหลายคัก สะอ่อนบักเล็บแมวฝรั่ง เบิ่งเบิ่งผู้เจ้าเบิ่ง ดกดก บักอีหยังบักบักบักเอาบาดอีหยังนี่แหละข่อยเคยถามแฟนข่อยอยู่เบิ่งข่อยพาไปเบิ่งทางนี้ ข่อยเคยถามเลาเบิ่งอยู่ข่อยจำบ่ได้มันมีแต่ภาษาดัตช์แหม ข่อยอยู่เบลเยียมเด้นี่ พู้นน่ะผู้เจ้าเบิ่ง ป๊าดโธ่สะอ่อนคักเนาะแดงบักคัก ข่อยซิมเบิ่งกันเด้อแฟนข่อยว่ามันต้องแดงๆออกกันมันจั่งสิแซ่บว่าซั่น อืม มันสิเป็นส้มๆจักหน่อยพี่น้อง คันเอาใส่กับน้ำปลาข้าวคั่ว แล้วก็น้ำตาล ใส่ผงชูรสจักหน่อยโอ้ยข้อยว่าสุดยอดข้อยสิลอยไปกินอยู่เด้อข้อยสิไปเฮ็ดเด้อ พู้นน่ะ ข้อยฝากอืมกดตามช่องข้อยแหน่เด้อแชร์ให้ข้อยแหน่เด้อ บักเล็บแมวฝรั่ง ว้าดแล้วแต่หน่วยใหญ่ๆหมู่เจ้าสะอ่อนบ่พู้นน่ะ พู้นน่ะ บักเล็บแมวฝรั่งบักเล็บแมวฝรั่ง กินอีกก่อนเด้อ เอาจ้ะส่ำนี้ล่ะ แซ่บๆ